พี่โอกับพี่เบส
โอ้
เออข้างหน้าเลยไหมลูก ไปข้างหน้าเลยค่ะไป ไปใช่แท้แม่แม่นเตะบอลสิบปี
วันนี้เกียร์แม่ภาพเสียนะผู้สาวบางโขกเพื่อเสียขา
ไปนั่นนะขอดูใครนะลูก
พี่เวฟกับพี่ลีโอค่ะ
พี่เบลกับพี่ลีโอไป
ไปไปไป
ข้างหน้าเลยลูก
อย่าให้เมาดู
โอ๊ยผมไม่อยากย้อนไปไปได้สักสิบก็ปีขึ้นหลังนะเนาะ
ไม่มีตัวไม่เกิดมันโกงนานนะ
หัวเราะเลย
เฮ้ยเราจะไม่มีใครหันว่า
เอาขอเริ่มไปไปขอย้อนขอขอขอหายกัน
เอาไปไหน
เอาแต่สีนั่ง เลยดึกจองดึกจองดึกจองจะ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 
เดี๋ยวว่าไงครับ ผ่านไปแล้วซึ่งเสียงที่หกเบียดเบียดเบียดเรากินที่นก
อาทิตย์ลูกอาทิตย์อาทิตย์ก็ไม่ยอมไปไปไปเช็คมากับบอสโน้ตหน่อยไป
เก็บมาไหมยังไปไหม
เลิศหัวไม่เคยทำเลยเจ็บมาก เดินนำเดิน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  สุดยอด
พี่โอไปแข่งเรา
ไอ้มันจิแม่มู
ไปไหม ลุก ไปไหมเอาไปเอาไปไป
บอลนอเตรียมเงินมาเตรียมมือนี่สองแสนกว่าบาท เห็นแล้วแบ่งพันอยู่ในมือเรามาเดี๋ยวเราไปกดมาจากธนาคาร
เอาละไปเชฟ
เชฟป้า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 เดิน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  โอ้ยใครอ่ะเออนั่นนั่น โอ้ โอ้ยลิโอ ลิโอเนี่ยทายากครับ
อะไร
ป๊าดเนี่ยทายากครับเด้อ
แม่คุณหมอสมมติว่าไปสอนอยู่หรอ
ได้ คุณหมอว่าไงโสดอยู่บ่เด้ ฮะโสดไม่นี่โสดโสดอีกแล้ว
โอ้
ตอนเที่ยงเจ้าโสดตอนบ่ายเจ้าก็ว่าโสด นั่นละมือนั่นละเดเนี่ยเนาะ
ลองคุณบอกว่าเสียตาสละลูกอะไร ว่าสละลูก
กับแม่หาง นั่นเร็ว
ส่วนตัวที่เจ้าบาทนะครับพี่น้องครับผม ยกง่ายๆยกหนึ่งนะครับเอาอีหลาทักทายพี่น้องเขาลูก
สวัสดีค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรราพรเสียงวิหกค่ะ ก่อนแรกก็ขอขอบคุณคุณลุงโอ๊ตนะคะ และขอบคุณพี่น้องหน้าเวทีสุขุสุคนเลยค่ะ
ที่เห็นว่าเออ
บวกไปเอาเงินกันก่อนกูไม่ได้เอาน้ำมูกูก็สิเอาคือกันเหรอวะ ได้ล่ะ เอา
ปอดโดนอยู่หุ่น
บอลโดนกูไฟไหมแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าอยากได้บ้าง
ฮะ อยากได้อยู่ค่ะ
เจ้าโตนทางลงไปเด้าเสียเล่าเลย
ไหว
เออ เออ
ว่าต้องพนะ
เออเอาจังไหน
โอ้ยนี่บอเขาว่ามันมีค่อยเลยสองร้อย ขอบคุณหลายๆเด้อเฮียโนดเอ้ย ดีแล้วสิถ้ากับเพชรดังไฟได้ไปจัง สวัส ดีค่ะ เอาหลานต้น
หลาน
พี่โอกับพี่เวฟ
โอ้
เออข้างหน้าเลยไหมลูก ไปข้างหน้าเลยค่ะไป
มาใส่ใส่ใส่
ไปใช่แท้แม่แม่นเตะบอลสิบปี
วันนี้เกียร์แม่ภาพเสียนะผู้สาวบางโขกที่อยากเสียขา
ไปนั่นนะขอดูใครนะลูก
พี่เวฟกับพี่ลีโอค่ะ
พี่เวฟกับพี่ลีโอไป
ไปไป
ข้างหน้าเลยลูก
อย่าให้เข้าดู
โอ๊ยผมไม่อยากย้อนไม่ไปได้สักสิบก็ปีขึ้นหลังนะเนาะ
ไม่มีตัวไม่เกิดเป็นโครงการนะ
หัวลอยเด้อ
เฮ้ยเราจะไม่เป็นไรห้าง
เอาขอตั้งไว้ไว้ขอไปย้อนขอขอขอให้กัน
เอาไปไหน
เอาแต่สีนั่ง เลยดึกจอกดึกจอกดึกจอก